ยืนมองท้องฟ้าได้เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ
เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ Media Center มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ ตำแหน่งโปรดิวเซอร์ครีเอทีฟครับ และก็เป็นน้ำหมานะฮะใน PARADOX ครับ มันเหมือนเรา เราว่ามันน่ารักดี แล้วก็ดูแบบซื่อสัตย์กับคนที่เขารัก หน้าที่ของพี่หมาคืออลหม่านสร้าง feedback ระหว่างเรากับคนดูให้เกิดการดูคอนเสิร์ตให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ อกหักครับ จริงๆ เป็นเรื่องของโอกาสมากกว่าครับ เราก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบเตะฟุตบอล พี่ต้าก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบเตะฟุตบอล พอเตะบอลไปก็เริ่มสนิทกัน พอเราแบบเสียใจปุ๊บเนี่ย ก็ไปหาใครไม่ได้ ก็ต้องไปซบกับใครสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็ติดสอยห้อยตามไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ไปเล่นตั้งแต่ตอนนั้น พอเราเสียใจอยู่เราก็เลยใช้โอกาสนั้นน่ะเต็มที่กับตัวเรา แล้วก็สื่อสารกับคนดูออกไปว่า เฮ้ย เราก็อยากให้คุณสนุกอะไรอย่างเงี้ย คุณช่วยทำให้เราสนุกหน่อย ก็ต่างคนก็ส่งไปส่งมา ก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆครับ ข้อดีของวงนี้ข้อจำกัดมันไม่มี มันก็เลยแบบปล่อยให้มันแบบ flow ได้เต็มที่ ไม่ได้หมายความว่ามันเปิด open จนแบบมันควบคุมไม่ได้อะไรแต่มันก็มีคอนเซปต์ของตัววงเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เราไปซื้อชุดมาแล้วเราก็ไปซื้ออุปกรณ์แบบเย็บปักถักร้อยอะไรเงี้ยฮะ แล้วเราก็ไปกองให้แฟนถักทำเจอก็ช่วยทำหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความสุขเราเราก็ไม่ต้องทำเองไม่เหนื่อย อายแต่บางโชว์มันถอดก็ต้องถอด เพราะว่ามันเป็นโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบอยู่บนเวทีก็ไม่ได้อยากจะถอดอะไร เพราะว่าเราเป็น character นั้นเราไม่ได้เป็นเราณเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ พิเศษขึ้นเราก็จะเป็นเรือห่านอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็มีแบบแจกเหรียญนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ณ moment นั้นคืออะไร อย่างที่เห็นบ่อยๆ ก็มีผักบุ้งแล้วก็พ่นไฟมันก็เล่นได้บ้างเล่นไม่ได้บ้าง แล้วแต่เจ้าภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ เราอะจะไม่ค่อยจะประสบเหตุสักเท่าไหร่ แต่ว่าพี่ต้าเนี่ยจะเจอบ่อยพี่ต้าไม่ติดบ้างสายขาดสามตัวบ้างเจ้าที่แรงอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีเวทมนต์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยพยายามคุยกับเจ้าที่ผมว่านะ <laughs> พยายามเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย แรงบันดาลใจใหม่ๆในการโชว์คือเราได้มาจากคนดูเนี่ยแหละ ดูอะไรบางอย่างแล้วเราเกิดปิ๊งไอเดียว่าเราจะทำอะไรอย่างเราก็พยายามคิดคอนเซปต์ของตัวเราเองว่าใช้นิสัยของหมานั่นแหละคือความซุกซนน่ารักขี้เล่นสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับให้สาวๆเกาคางอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของวิธีการสื่อสาร ภายใต้หน้ากากเราจะสื่อสารคนดูยังไงให้เข้าใจอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะคุยกับนักศึกษาได้เฮ้ยวิธีการสื่อสารน่ะมันไม่ใช่เพียงแต่ว่าสักแต่พูดพูดพูดไปอะไรเงี้ยเราต้องทำให้เขาเข้าใจมันเป็นบทบาทมากกว่า วันนี้เราเป็นใครเราเป็นอาจารย์บทบาทเราก็คือเรื่องของอาจารย์ วันนี้เราเป็นลูกของแม่ ลูกของพ่อแล้วก็เป็นบทบาทลูกของพ่อของแม่มากกว่าจริงๆแล้วหน้ากากเนี่ยมันแค่เป็นคำจำกัดความหรือแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือบทบาทซะมากกว่าเพียงแต่ว่าคนเรามักจะลืมบทบาทตัวเองต้องแบบระวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่มันปลดล็อกการไปเล่นการไปเจอคนดูมันเหมือนการเติมพลังชีวิตให้กับเราอย่างหนึ่งมันเหมือนเราปลดปล่อยความเครียดทุกสิ่งทุกอย่างเราไปเจอความสุขแล้วเราเติมมันกลับมาเติมจินตนาการเติมความสุขเราเห็นผู้คนเยอะแยะมากมายเราจะได้สิ่งดีๆกลับมาตลอดเวลา